เอาละผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราเกม Roblox ครับ map All Star นะครับก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับคือจริงๆมันจะมี buff ตัวละครทั้งหมดสาม part ใช่ไหมครับอันนี้คือ part ที่สองนะครับทิ้งกับ part หนึ่งห่างนานไปหน่อยเพราะว่าไปติดแกนบูรีลิงนะครับแกนบูแฟนตาซีรีลิงสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมขอยืม ไอ ดี น้องคนนี้มานะครับนี่ขอบคุณมากเลยนะครับผมในครั้งนี้นะครับเราจะรีวิวทั้งหมดสี่ตัวนะครับที่ถูก buff เข้ามานะครับเนื่องจากว่าตัวละครนะครับที่ buff เข้ามาเนี่ยจริงๆมันมีทั้งหมดประมาณแปดตัวหรือเจ็ดตัวเนี่ยแหละผมจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวละครที่ถูก buff มาเนี่ยก็เอาสี่ตัวแรกนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีอีกนะครับอีกหนึ่ง part มานะครับอย่างตัวแรกเลยครับผมนี่ครับโกเทงคูดนะครับผมก็ตอนนี้นะครับที่เขา buff มานะครับคือเขา buff ทำให้มี damage แล้วก็ไฮบริดนะครับก็คือตีแอร์ด้วยแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นนะฮะก็ต้องรอดูกันว่าเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นนารูโตะนะครับร่างหกดาวนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับมัน buff เรื่องของ damage นะครับผมแล้วก็ไฮบริดเหมือนกันนะครับก็คือตีแอร์เหมือนกันก็ต้องรอดูว่ามันจะโหดขนาดไหนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปเก่าผมด้วยนะครับคือประมาณว่าสองปีที่แล้วนะครับมันตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือตีแอร์ด้วยนะครับต่อมาครับก็จะเป็นตัวของซุดนะครับผมหรือว่าตัวของเอ่อเรื่อง Record of Ragnarok นะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมเขาก็ทำให้มันสามารถติด skill leader ได้แล้วนะครับผมตอนแรกมันเหมือนมันไม่มีมั้งนะครับผมแล้วก็มี category ใหม่แล้วก็ buff damage มาด้วยนะครับตัวละครนี้ก็ไม่รู้จะน่าเล่นหรือเปล่านะครับตัวสุดท้ายครับอูบุนะครับหรืออูบุนะฮะร่างฟิวชั่นนะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะมันได้ทำการ buff damage มาอย่างเดียวนะครับเท่าที่ผมจำได้นะคือ damage มันก็พอใช้ได้แหละแต่ว่าหลายๆตัวที่เป็นไอ้นี่มันก็น่าจะเก่งกว่าและด้วยความที่ปัจจุบันด้วยนะครับมันไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ตัวมาใหม่เยอะเนาะก็เดี๋ยวในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละตัวเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูครับเดี๋ยวเราจะมาดู damage แต่ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โกเทนคูดก่อนดีกว่านะครับสำหรับโกเทนคูดนะครับผมการวางก็จะเป็น circle แบบนี้ นะครับผมแล้วก็ตัวละครมันก็จะยืนแบบนี้นะฮะ ยืนแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยว up นะครับ สี่พัน นะครับผมดูแอนิเมชันไหม จริงๆผมก็อยากให้ดูเนาะเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนครับส่วนมากเขาเวลาเขา buff เขาก็จะ buff แค่ damage นะครับ อันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าตัวละครนี้นะครับผมมัน buff ตัวของ damage แล้วก็ตีแอร์นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ตีแอร์เนาะ ตัวเก่านะครับตัวละครนี้เก่ามาก อ่ะประมาณนี้ ขั้นแรกครับผม สี่พัน ครับ damage เก้าหมื่นสองพัน แล้วก็ แปดพัน ครับ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับมี God Mode นะแอนิเมชันใหม่ระยะจะเป็นหกสิบครับ damage จะเป็น หกแสนสามหมื่น นะครับผมอ่ะ ผมว่านะเป็นตัวหกดาวที่ โอ้วางได้ตัวเดียวโอเคที่เก่งนะครับผมต่อมาครับ สามหมื่นสองพัน ครับ damage ล้านเจ็ดหมื่นครับแล้วก็ระยะจะเป็นหกสิบห้าตัววงเนี่ยใหญ่มากนะครับเรามาดูเรามารอลุ้นกันว่ามันจะตีไฮบริดช่วงช่วงที่เท่าไหร่นะแล้วก็ สี่หมื่นสี่พัน ครับ damage อยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนระยะเจ็ดสิบ โอเคแล้วก็ขั้นต่อมาครับ หกหมื่น สองล้านสี่แสนครับระยะเจ็ดสิบห้าอ่าระยะค่อยๆเพิ่มทีละห้าเนาะด้วยความที่มันเป็นตัวเก่านะครับมันระยะมันก็จะบวกประมาณนี้แหละนะครับค่อยๆบวกไป แปดหมื่น ครับ damage สามล้านสี่แสนแล้วก็ อ่าระยะจะเป็นแปดสิบโอเคสองขั้นสุดท้ายนะครับก็ใช้เงิน เก้าหมื่นหกพัน ครับ damage แปดล้านแล้วก็ระยะจะเป็นแปดสิบแล้วก็แปดวิโจมตีหนึ่งทีไฮบริดครับแปลว่ามันตีแอร์นั่นเองแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นขั้น late นะอันนี้คือขั้น late นะครับผมก็คือใช้เงินอยู่ที่ประมาณ สามแสน นะครับผมได้อยู่นะตัวนี้แปดล้านนะครับตีแอร์แปดวิ ว้าวก็วงประมาณนี้วางได้ตัวเดียวนะครับ ส่วนขั้นสุดท้ายครับจะเป็น infinite แต่ว่าเดี๋ยวขอดูแอนิเมชันอันนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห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  ต่อมาครับผมก็คือสิบสามล้านสองแสนครับ damage สามสิบสี่ล้านนะครับแล้วก็ระยะจะเป็นหนึ่งร้อยสิบ โอเคตัวละครนี้นะครับใช้เงินอยู่ที่สิบสองล้านนะครับผมอ่าสิบ สิบสามล้านอ่ะสิบสามล้านนะครับ damage สามสิบสี่ล้านแปดวิระยะหนึ่งร้อยสิบนะครับผมเป็นธาตุสายฟ้าสายฟ้าเออใช่สายฟ้าไฟฟ้านั่นแหละเราไปดูกันว่าก่อน buff มัน damage เท่าไหร่นะอันนี้คือสามสิบสี่ล้านเนาะก็สำหรับโกเทนคูดนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยมันใช้เงินนะครับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เองอ่ะถูกมากนะครับผมมันเป็นตัวที่น่าจะไปเอาไว้ลง late เฉยๆนะเออเอาไว้ลงแบบ late เฉยๆตอนนี้ก็มันนานแล้วตอนนั้นเนี่ยน่าจะไม่มี late นะครับตอนนี้ก็คือ damage อยู่ที่ สองแสน อ่ะกลมๆคือ สองแสน นะครับผมระยะก็หกสิบห้าครับแปดวิเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นแอนิเมชันเดิมวงกว้างขึ้นนะครับผมโอเคก็ใช้เงินแพงขึ้นแล้วก็จากที่วางได้หลายตัวตอนนี้วางได้แค่ตัวเดียวแล้วนะครับผมทุกคนครับและนี่ก็คือโกเทนคูดนะครับส่วนตัวผมมองว่าเป็น buff ที่ดีนะครับผม buff ที่ดีนะฮะเอาตัวเก่ามาเล่นได้นะครับต่อมาครับผมโกเทนคูดเราขออนุญาต buff ก่อนแล้วกันมันห่างไกลกันมากเลยเนาะจาก สองแสน เป็นสามสิบสี่ล้านนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครยุคใหม่ได้แล้วนะครับต่อมาครับ buff ครับสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับทุกคน ก็ฟินๆกันไปครับตีกันฟินๆไปส่วนตัวผมมองว่ามันเอาไว้ลง late ได้นะครับเออลง late ได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับวาง สี่พัน แต่ว่าอาจจะให้เพื่อนกันๆหน่อยนะครับแต่ สี่พัน นี่ก็ไม่น่าจะใช่เยอะนะครับโอเคต่อมาที่ตัวนี้ดีกว่าครับพระเอกของเรานะครับนารูโตะนะครับผมนารูโตะของเรานารูโตะนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างแจ่มเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่าว่ามันแจ่มยังไงนะครับผมอ่าเนี่ยครับนารูโตะนะครับผมถ้าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับอ่า damage จะอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะสี่แสนนะครับผมอ่าสี่แสนนะครับแล้วก็ถ้าเราอัพเนี่ยนะครับผมจนตันนะครับมันก็จะเพิ่มมาอีกอ่ะเนี่ยครับอัพจนตันนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนนะครับผมทุกคนก็ใช้เงินไปประมาณหนึ่งล้านนะครับผมตัวหนึ่งนะหนึ่งล้านก็ระยะเนี่ยโคตรไกลครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับส่วนตัวของอ่าระยะเวลาเนี่ยก็คือเก้าวิโจมตีหนึ่งทีนะครับเป็นตัววางพื้นไม่ตีแอร์เลยนะครับก็คือมันจะตีแค่พื้นนะครับแล้วก็วงเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับทุกคนดูนะวงมันกว้างมากนะครับคราวนี้เรามาดูครับว่าหลังจากที่ buff เป็นยังไงฮะหลังจากที่ buff นะครับก็นารูโตะนะครับแน่นอนว่าเป็นตัวละครเก่าก็จะอัพได้เยอะมากเลยนะครับ ขั้นแรกครับห้าร้อยครับ สามพันห้าร้อย สามหมื่นห้าพัน สิเออแล้วก็ หนึ่งพัน ครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครับ หนึ่งแสนสองห หมื่นห้าพัน ระยะเนี่ยครับผมดูนะระยะมันจะเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวมันจะก้าวกระโดดนะโอเคที่มัน buff เนี่ยมัน buff ก็คือตัวของ damage เข้ามาแล้วครับแล้วก็จะทำให้มันตีแอร์ด้วยนะฮะแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ครับหมื่นอ่าหนึ่งแสนแปดนะครับ สี่พัน ครับผม Beast Ball นะครับจาก cone อย่างนี้น่าจะเป็น circle นะครับก็จะเป็น สองแสนสี่หมื่น โอเค circle จริงด้วยนะครับ หกพัน ครับ สามแสนสอง แล้วก็ เจ็ดพันห้าร้อย สี่แสนครับ เก้าพัน ห้าแสน แล้วก็ หมื่นสอง หกแสนสามหมื่น โอเคตอนนี้ โอเคสองขั้นสุดท้ายครับก็คือ เอ่อค่อนข้างแจ่มมากเลยนะ <laughs> จากเมื่อก่อนนะครับใช้เงินเนี่ยเป็นแสนนะตอนนี้ใช้เงินแค่ สี่หมื่น กว่านะครับถ้าอัพอันนี้อีก หมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยครับก็ damage จะเป็นประมาณหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านสามแสนนะครับแล้วก็จะเป็นเก้าวิแล้วก็ระยะหนึ่งร้อยสิบสองไฮบริดครับตีแอร์นั่นเองอ่ะคราวนี้ โอ้วง ผมว่าวงนี้อาจจะโดน nerf หรือเปล่า เหมือนวงจะโดน nerf นะ เออเหมือนวงจะโดน nerf ครับแต่ว่า ก็ใช้ได้ครับใช้ได้แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับขั้นสุดท้ายใช้เงินหนึ่งล้านแปดแสนครับผม damage จะเป็นสี่ล้านแปดนะครับทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นล้านหกใช่ไหมตอนนี้ก็จะเป็นสี่ล้านแปดก็เรียกได้ว่าเยอะมากเลยนะครับส่วนนารุโตะเนี่ยวางได้กี่ตัวโอเค วางได้มากกว่าหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้ลง raid ดีนะครับผมค่อนข้างดีเลยนะใช้เงินอยู่ที่ หกหมื่น ต่อตัวนะครับก็เป็นธาตุสายฟ้าปะไม่ใช่หรอเป็นธาตุพืชหรอ โอ้ผมนึกว่าสายฟ้าไม่เป็นไรครับก็ดีดีครับดีขั้นสุดท้ายก็หนึ่งล้านแปดครับสี่ล้านแปดระยะโอ้เท่าเดิมเลยครับก็คือว่าวงมันก็กว้างนะแต่ผมว่าอาจจะมันโดน nerf หรือเปล่าก็ไม่รู้นะไอ้วงอันนี้ก็น่าจะ adjust หน่อยเพราะว่าถ้าวงมันกว้างมากก็จะเวอร์ไปแต่ผมว่ามันก็ควรจะกว้างเนาะ <laughs> พลังขนาดนี้ละตุ้ม นะฮะ อ่ะประมาณนี้ส่วนถ้า rate นี่เรา buff เราเรา buff ดีกว่าเนาะ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวละครนี้ก็จะอยู่ที่ ปุ้มสี่ล้านห้าครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับผมกับตัว Infinite นะครับผมก็จะอยู่ที่ สิบหกล้านแปดนะครับผมใช้เงินประมาณหนึ่งล้านแปดแสนนะฮะโอเคระยะก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่คือน่าจะไกลที่สุดตั้งแต่ผมดูมาแล้วผมไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ว่าผมรีวิวตัวอะไรตัวละครอะไรไกลสุดแต่ผมว่าอันนี้น่าจะไกลมากครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับไกลสุดๆไปเลยถือว่าดีครับปรับมาดีนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้เงินแพงมากนะครับแล้วก็ damage กระจ่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวเก่าด้วยพอปรับมาเนี่ยเอาไว้ลง raid ใครที่อวยนารูโตะไปเล่นก็ได้นะครับชิวๆนะครับสำหรับ raid นี้ก็ตัวละครเนี้ยเอาไปใช้ลง raid พืชนะครับทุกคนถ้าไปลง raid ไฟเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยดีนะอ่ะนี่คือนารูโตะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นซุดของเราดีกว่าครับซุดเนี่ยนะครับผมเป็นตัวละครที่เอาไว้วางบนนี้นะครับผมไม่ใช่วางพื้นนะฮะโอเคแล้วก็อัพได้หมดสี่ขั้นเรามาดูกันว่ามัน buff อะไรนะครับอย่างแรกเลยที่มัน buff คือ damage แล้วก็คือให้ category นะครับผมแล้วก็จะ boost ตัวของ leader skill ด้วยซึ่งที่เราสนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัวของ damage นะครับโอเคครับ สามพันหกร้อย ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น แล้วก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับอ่า สี่แสน แล้วก็ระยะเก้าสิบนะครับทุกคน โอเค วง circle เล็กนะครับ แล้วก็อีกขั้นหนึ่งนะครับผมก็คือ สามหมื่นสองพัน จะเป็น God and God นะครับ ก็ damage แปดแสนแปดหมื่น โอเคสำหรับตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละครลง raid ได้นะครับ ก็ใช้เงิน ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ก็ damage ก็ประมาณ แปดแสนแปดหมื่น นะครับผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วน Infinite เนี่ยใช้เงินหนึ่งล้านหกนะครับ damage ก็จะเป็นสามล้านหกแสนนะครับหนึ่งล้านหกเนี่ยตัวละครนี้วางได้มากกว่าหนึ่งตัวแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้ผมวาง <laughs> ผมเคยเอาไปเล่นอยู่นะครับเพราะงั้นแจ๋วนะครับตัวตัวละครนี้ อ่านี่ฮะ ถ้าเป็นของ raid เนี่ยจะใช้เงินถูกมากนะครับ ก็ผมก็แนะนำว่าถ้าไม่มีตัวแอร์ดีๆก็นี่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่หลายๆคนเล่นนะ ผมว่าตัวแอร์เนี่ยไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะน่ากลัวสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันน่าจะมีแบบตัวอย่าง cooler อะไรเงี้ยป้องกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับการลง raid อ่ะตัวละครนี้ลง raid ครับ ใช้เงินนะครับผม ห้าหมื่นสองพัน ใช่ไหม damage สามล้านตีแอร์นะครับ ซึ่งการตีของเขาคือ Full เอ โอ อี นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Full เอ โอ อี เหมือนกัน ก็คือ damage จะเป็นประมาณ สิบสอง ล้านนะครับผม โอเคระเบิดพลังนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือการ buff นะฮะสำหรับตัวของซุดนะครับ อัพตันนะครับอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น นะครับผมนะฮะก็ใช้เงินประมาณอ่าหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนนะฮะ สุดท้ายครับของวิดีโอนี้นะครับคือนะอูบุนะครับหรืออูบนั่นเองนะครับสำหรับอูบุนะครับที่ buff มานะครับร่างฟิวชั่นเนี่ยจะ buff เรื่องของ damage นะซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ damage กันขั้นแรกครับ หนึ่งพันห้าร้อย สามหมื่นแปดหมื่น สองพัน แปดหมื่นสองพัน สามพันห้าร้อย หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ตัวระยะเนี่ยจะเป็นเจ็ดสิบนะครับผมอ่า แล้วก็นี่ฮะสี่สิบอ่าสี่ ต่อมาก็ สี่พัน ครับ damage สองแสน หกพันห้าร้อย damage สองแสนแปดหมื่น เก้าพัน damage สี่แสนหกหมื่น นะครับตัวเก่านะมันจะอัพเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพัน เจ็ดแสน แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับก็คือ หนึ่งล้านหกแสน damage จะเป็น สองล้านห้าแสนสี่หมื่น นะครับระยะหนึ่งร้อยแล้วก็ชื่อว่า Blue Ultimate Beam นะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละคร raid ด้วยนะครับคือเท่าที่ดูนะมันเหมือนแบบว่าคือหลังจากนี้มันจะมีระบบตัวของทัวร์นาเมนต์มาเยอะมากนะครับคือหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะต้องพึ่งตัวละครพวกนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเราแค่ลง raid อย่างเดียวแต่ว่าตัวของทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับโอเคนี่ฮะก็ เจ็ดแสน แล้วก็ระยะแปดสิบห้าวิตีทีหนึ่งนะฮะเป็น ground นะครับผมส่วนเงินเนี่ยใช้ สี่หมื่น เท่านั้นขั้นสุดท้ายก็ล้านหกครับ ปุ่มเป็นโคนนะครับอันนี้น่าสนใจครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าตัวทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะเป็นธาตุอะไรนะก็ต้องรอดูกัน โอเคก็เดี๋ยวเราจะอัพไป อ่าเรามา buff ครับ buff นะ ปุ้ม นี่ครับ Infinite อยู่ที่เก้าล้านครับผมแล้วก็ตัวของ raid นะอยู่ที่สองล้านสี่หรือว่าตัวทัวร์นาเมนต์นะครับก็เป็นตัวที่ buff มานะครับผมเรียกได้ว่าดีอยู่นะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู damage ของมันแล้วกันนะครับเราจะเอาอูบุตันเลยนะครับผมอ่าสองล้านห้าแสนนะครับระยะหนึ่งร้อยส่วนตัวของอูบุนะครับผมก็ สี่หมื่นสามพัน นะครับระยะหนึ่งร้อยจะใช้เงินอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นซึ่งเป็นตัวละครเอาไว้ลง raid นะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะก็นี่แหละครับผมก็คือสี่ตัวละครนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงครับตัวละครไหน buff มาน่าสนใจน่าเล่นนะฮะก็คอมเมนต์กันดูนะครับส่วนตัวผมคิดว่าหลายๆตัวที่ buff มานะครับมันก็เล่นได้หมดแหละนะครับอยู่ที่ว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะจัดอะไรให้เรานะครับผมก็เป็นตัวละครทางเลือกในการลงทัวร์นาเมนต์ในครั้งหน้าหรือว่า raid ในที่จะมาในอนาคตนะครับหรือในปัจจุบันก็ได้นะครับโอเคครับวิดีโอนี้ฝากกดไลค์คนละทีครับผมวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ